ว่าของที่จะถวายต้องเหมาะสมต้องเป็นของที่พระใช้ได้นะคุณผู้ชมขานี่แหละที่ถามมาแค่คิดก็ทำบุญก็ได้บุญแล้วใจที่ไม่เคยจะทำบุญเลยแต่ถูกบังคับให้ไปอย่างนี้ก็ไม่ได้บุญใช่ไหมพระอาจารย์
คือ
อย่างเด็กๆที่โดนคุณพ่อคุณแม่อ่ะไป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 วัดอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะจะได้บุญไหมคะ
เด็กรู้เรื่องเด็ก
ไปถวายอย่างเงี้ย
รู้เรื่องมา นี่ก็เรียกว่ากริยากับกรรมอันนี้จะมีโอกาสเราจะคุยยาว
อ๋อ คือพ่อแม่อยากจะฝึกให้เข้าวัดนะคะพระอาจารย์
อย่างน้อยเป็นอุปนิสัย
ค่ะ
เขาได้เห็น เขาก็รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อย่างที่วัดเอาเด็กไปใส่บาตรเด็กน้อยไม่รู้เรื่องแต่เมื่อเขาใส่ก็เกิดความรู้สึกอย่างนั้นเป็นการปลูกฝังเขาเขาว่าไม่ได้เลยก็ไม่ได้ไม่ใช่
ค่ะ
เด็กปลูกฝังความรู้สึกของเขา
ค่ะ
แต่ว่าเขาว่าได้บุญไหมจากเจตนาของเขาก็ยังไม่รู้เรื่องบุญคืออะไรแต่เขาได้ทัศนคติที่ดี
ค่ะ
อันนี้คือปลูกฝังให้เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ
โอเค
ในช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ เรื่องราวของวันตอนนี้ในช่วงนี้เข้าพรรษาค่ะกว่าจะถึงเวลาที่ออกพรรษาเนี่ยทุกๆวัดค่ะและโดยเฉพาะวัดป่าธรรมชาติจะมีเทศน์มหาชาติเทศน์มหาชาติคืออะไรและถ้าเราไปเป็นเจ้าภาพร่วมกับท่านอื่นเนี่ยเราจะได้บุญมากน้อยแค่ไหนเหมือนกับเท่าเทียมกับการสร้างโบสถ์สร้างวิหารหรือเปล่าสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โทรศัพท์กับเมืองไทยแล้วก็ทั่วโลก ไม่มีรายเดือน ไม่มี PIN number ไม่มี card อ้าว แล้วใช้ยังไงอะเนี่ย ก็โทรถามที่นี่สิ 949 858 9007 นะจ๊ะ
น้ำดื่มธรรมดากับน้ำที่ผ่านการปรับพลังจากเครื่อง Amazing Emirates แล้วคุณจะเลือกดื่มน้ำแก้วไหน น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ Amazing Emirates สอบถามรายละเอียดได้ที่ 1800 717 2297
มาอีกช่วงนี้ค่ะบ้านสีขาวและดิฉันเปิ้ลอนุมานค่ะวันนี้ช่วงเวลานี้สนับสนุนรายการโดยเครื่องปรับพลังน้ำ Amazing Emirates จะ Amazing หรือจะดีต่อสุขภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างที่หลายๆคนลองใช้แล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่ว่าจะเป็นโรคของภูมิแพ้เป็นเบาหวานอะไรอย่างนี้แหละค่ะโรคไขข้อก็ลองด้วยตัวคุณเองค่ะเบอร์ที่อยู่หน้าจอก็คือติดต่อได้ที่ Amazing Water Product ค่ะ 1800717227 เครื่องนี้ปรับโฉมใหม่ใหญ่กว่าเดิมดีจริงๆค่ะน้ำดื่มธรรมดาที่ไม่ใช่ธรรมดาค่ะกลับมาตรงนี้ค่ะสนทนาธรรมกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระภาวนาญาณวิเทศท่านเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมชาติเมืองลาพวนเต้ค่ะพระอาจารย์ขาจริงๆแล้วเวลาเข้าวัดเนี่ยเขาบอกว่าพูดจาไม่เพราะไม่ได้
อืม อืม
บาปกรรมหรือเปล่าคะนินทาคนไม่ใช่นินทานินทากันเองอะไรอย่างเงี้ยว่าร้ายกันเองอะไรอย่างเงี้ย บาปไหมคะระหว่างที่อยู่ในวัดนะคะ
คือความเป็นจริงแล้วคนเราเนี่ยมีอุปกรณ์ทำความดีความชั่วอยู่แค่3ชิ้นเท่านั้นเอง คือหนึ่งก็คือกายการกระทำทางกาย สองพูดทางวาจาสามเป็นความคิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราทำดีพูดดีคิดดีได้ความดีทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องในวัดแต่เกิดเราพูดทำไม่ดีพูดไม่คิดไม่ดีมันก็ได้บาปจากนั้นแหละ อยู่ที่ไหนก็ตามแต่
<laughs> ที่ฝากถามมานะผู้ชมคะ เพราะบางทีเนี่ยญาติโยมเนี่ยชอบเขาไปจุ๊บติ๊บดินทากันในวัดในวาอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบอกว่าอยู่ที่ไหนก็บาปหมดแหละนะคะมาถึงตอนนี้เข้าพรรษาแล้วพระอาจารย์คะทุกวัดโดยเฉพาะวัดป่าธรรมชาติก็จะมีเทศน์มหาชาติจริงๆแล้วหนูไม่ทราบเลยค่ะทำไมต้องมีและทำไมจะต้องอยู่ในช่วงเข้าพรรษาล่ะคะเทศน์มหาชาติคืออะไรคะ
แต่จริงเทศมหาชาติเนี่ยมันไม่อยู่ในพรรษาหรือนอกพรรษาเมืองไทยนี่ก็จะจัดเทศกาลของเขา
อ้าวแล้วทำไม
คือ
ต้องอยู่ตรงช่วงนี้ล่ะคะพระอาจารย์
มันมีเฉพาะอเมริกาส่วนมากแล้ว
อ๋อค่ะ
คือเราก็ไม่รู้จะจะทำอะไรแล้วก็มีความคิดกันขึ้นมาจะเทศอะไร เพราะว่าบางทีไปเหมือนเมืองไทยเมืองไทยก็จะจัดแล้วก็จะเทศวันเดียวจบ เมืองไทยนี่ก็เพราะว่ามีมันเรื่องเล่ามาอย่างนี้
ค่ะ
คือมีเรื่องเล่าอยู่ว่า
เนี่ยพระอาจารย์กำลังเทศน์นะผู้ชมขาในรูปมีทุกปีค่ะ
คื อเรื่องนี้มันมีอยู่อย่างนี้นะเราขอเล่านิดหน่อย
ค่ะ
ว่าคือมีพระมาลัยซึ่งในยุค พระมาลัยในยุคหลังพุทธกาลท่านมีอิทธิฤทธิ์คือท่านสามารถนำไปดูพวกนตันนรกได้ขึ้นไปสวรรค์ได้
ค่ะ
มีวันหนึ่งท่านขึ้นไปบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ค่ะ
แล้วก็ไปพบ พระศรีอริยเมตไตร
ค่ะ
คุยสนทนาไปก็พระศรีอริยเมตไตรบอกว่าเนี่ย พระคุณเจ้า ลงไปบอกพวกมนุษย์โลกนะถ้าต้องการพบศาสนาของพระองค์นะให้ฟัง ใน เทศมหาชาติเนี่ยครบตั้ง13 กันวันเดียว
โอ้โห
เรื่องเขาจึงนิยมประเพณีจึงมีกระทำกันมา
ค่ะ
เรื่องเทศมหาชาติเป็นกุศโลบายจะมีโอกาสให้โยมได้ฟังเพราะเนื่องจากทั้งหมดเนี่ยพระพุทธเจ้ามีหลายชาตินะที่ สุดท้ายก็จะมีอยู่10 ชาติใช่ไหม
ค่ะ
แต่สุดท้ายจริงๆก็คือพระพุทธศาสนาเป็นชาติสุดท้าย1 ใน
ค่ะ
10ก็เรียกว่ามหาชาติคือชาติที่ยิ่งใหญ่ มันยิ่งใหญ่อย่างไง เราสังเกตดูว่าแต่ละชาติละชาติเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ คือแต่ละชาติเนี่ยบางทีสละอวัยวะสละชีวิตได้หมด บางชาติเนี่ยบางทีควักลูกตาก็มีควักหัวใจก็มีลงกระโดดลงไปให้เสือกินก็มี
อืม
แต่ไม่เคยมีก็ว่าสละโลก
ค่ะ
ไม่เคยมีแต่พอชาติสุดท้ายคือสละชาลีกัณหาเป็นที่ว่าเป็นชาติยิ่งใหญ่เสียสละยิ่งใหญ่ก็เลยนั่นก็เรียกว่ามหาชาติ
ค่ะ ค่ะ
วันที่เทศกันก็คือบัดถือโอกาสให้โยมได้ฟังเทศมหาชาติในตลอด3 เดือน
ค่ะแต่ถ้าเผื่อคุณญาติโยมนะคะ <coughs> ที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียใกล้กับวัดป่าธรรมชาติเมืองลาพวนเต้หรือญาติโยมที่ต้องการมาฟังเทศน์มหาชาติในวันที่พระอาจารย์ค่ะท่านเจ้าคุณท่านจะเทศน์ในวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคมดิฉันเองเป็นเจ้าภาพด้วยนะก็มาร่วมบุญกันสำหรับพี่จันชุ่มจันทร์พฤกษาวันที่เท่าไหร่คะ 15 กันยายนตอนนี้มีทุกอาทิตย์เลยที่วัดป่ามาถึงคำถามค่ะพระอาจารย์ค่ะการเป็นเจ้าภาพเทศน์มหาชาติได้บุญมากน้อยแค่ไหนได้บุญน้อยกว่าการสร้างโบสถ์สร้างพระประธานหรือเปล่าคะ
ก็อย่างที่พอบอกเนี่ยดูที่เจตนาของเรา บุญมากนี่ต้องดู3อย่างนั้นที่กล่าวมาแล้ว
ค่ะเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะจิต
เหมือนเดิมเลยเอาดูจิตตรงนั้นแล้วไม่ต้องไปทำอะไรมากเลย
พระอาจารย์จะย้ำจิตอย่างแรกเลย
ก็บุญมันเกิดขึ้นที่จิตมันใส่เก็บไว้ในจิตนะไม่ใช่เก็บ ในปิ่นโตในภาชนะได้
แล้วถ้าเผื่อพี่จันชุ่มเนี่ยไม่มีจิตที่จะเป็นเจ้าภาพแต่ถูกบังคับล่ะคะ ใส่ชื่อไปแล้วเนี่ยจะยังไงก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยจะได้พี่ก็จะได้บุญไหมคะ
ได้เจตนาของผู้ทำมีเจตนาอย่างไงฮะ
อ่า
ถ้าว่าเจตนามันมีบุญหรือยังเจตนาของคนทำ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นกิริยา
ค่ะ
กิริยาที่แสดงออกทางนั้นกิริยากับกรรมเนี่ยต้องอธิบายทีละว่ามันมีอย่างไงใครสนใจเนี่ยอยากไปถามได้ว่ามันต่างกันยังไง
แล้วได้บุญมากน้อยเท่ากับการสร้างโบสถ์ไหมคะ
คือมันอย่างที่เราเคยบอกไว้แล้วว่า ตัวเจตนาเบื้องต้น เจตนาเบื้องต้นว่าศรัทธาพร้อมทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
พอช่วงที่สองเนี่ยสิ่งที่เราทำไปเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อเนื่องไหม
ค่ะ
เอายกตัวอย่างเอาเราเอาหนึ่งมาถวายพระ สองไปให้เด็ก ความตั้งใจตัวแรกเนี่ยเท่ากัน
ค่ะ
ถ้าเกิดเจตนาแต่หลังจากนั้นเนี่ยเด็กไปทำประโยชน์อะไรต่อเนื่องไหม
ค่ะ
เรียกอย่างเอาให้เด็กไปเอาเด็กไปอะไรให้ไปซื้อยาเสพติดกินเนี่ย
อ๋อ
ไปก่อโทษอีกไหม
ค่ะ
พระท่านรับไปแล้วเนี่ยท่านไปปฏิบัติธรรมท่านนั่งสมาธิภาวนาอบรมญาติโยมก็เอาประโยชน์ที่เราถวายไปเนี่ยมันเกิดประโยชน์ต่อเนื่อง
ค่ะ
เทศมหาญาติกับสร้างโบสถ์ก็คือศรัทธาจิตเริ่มต้นเท่ากัน
ค่ะ
แต่ว่าประโยชน์ที่เกิดต่อเนื่องเนี่ยต่างกันไหม
ค่ะ
ให้มองจุดที่ช่วงที่สองต่อไป
ค่ะ ญาติโยมก็วันนี้มาเยอะทีเดียวเป็นเจ้าภาพเทศน์มหาชาติพี่อิ๋วด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีอีกหลายๆท่านคุณก็ไปฟังได้เวลาบ่ายโมงใช่ไหมคะพระอาจารย์ทุกๆอาทิตย์เลยค่ะจนถึงวันสุดท้ายก็คือวันที่ 20 ตุลาคมนะคุณผู้ชมค่ะมาถึงอีกงานหนึ่งอ๋อหนูลืมถามไหมคะการทำบุญทำที่บ้าน ทำได้ทุกเวลา ใช่ไหมคะพระอาจารย์
ก็อุปกรณ์มีอยู่พร้อมแล้ว
ค่ะ
กายอยู่ที่บ้านวาจาอยู่ที่บ้านใจอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
วันหนึ่งคนข้างเคียงเนี่ยทำให้เขามีความสุขไหม นั่นคือบุญแล้ว ตัวเองทำแล้วมีความสุขไหม คนที่เราเกี่ยวข้องก็มีความสุขนะคุณมีบุญแล้วถ้าคุณไปทำให้เขาเดือดร้อนเราเดือดร้อนนั่นแหละเราอาจจะสร้างบาปกรรมเกิดขึ้นในใจก็ได้
โอ้โหค่ะก็ขึ้นอยู่กับบุญที่คุณตั้งใจอย่างที่พระอาจารย์บอกแล้วนะคะสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของจิตที่คุณตั้งมั่นว่าคุณจะทำความดีความดีนี่ก็เป็นบุญอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำได้ตลอดทุกวินาทีที่คุณกำลังหายใจอยู่นี่แหละค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะเวลาตอนนี้ตกงานเยอะไม่มีงานทำไม่มีเงินเศรษฐกิจไม่ดีแล้วอะไรต่ออะไรอย่างสิ่งแวดล้อมที่ทำให้คนเราเนี่ยอาจจะถึงฆ่าตัวตายก็มีทำร้ายผู้อื่นก็มีเราเกิดจากทุกข์และทุกข์นั้นจะดับได้ยังไงสักครู่หนึ่งหลังโฆษณาค่ะ
Thai Restaurant Week เทศกาลสัปดาห์อาหารไทยครั้งแรกที่จัดขึ้นพร้อมกันทั่วทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา โดยภาครัฐบาลไทย ในระหว่างวันที่ 23-29 กันยายน พุทธศักราช 2556 ที่ร้านอาหารไทยที่ได้รับรางวัลไทยเซเล็กกว่า100ร้านทั่วทั้งประเทศอเมริกา แต่ละร้านจะเลือกอาหารอร่อยๆ 3 จานที่ต้องการให้คนไทยและอเมริกันทดลองทาน รวมอาหารแนะนำกว่า 300 จาน ในช่วงสัปดาห์งาน เพียงแค่ท่านสั่งอาหารจานใดจานหนึ่งที่ร้านนั้นๆ แนะนำ รับส่วนลดทันที 15% ทั้งมื้อ กรุณาเข้า Thai Restaurant Week Page บน Facebook หรือเว็บไซต์ thaiselectusa.info เพื่อหาร้านอาหารที่อยู่ใกล้ท่าน รวมทั้งอาหารที่ร้านนั้นๆ แนะนำ ตลอดจนรับคูปองส่วนลดฟรี Thai Restaurant Week Organized โดย Thai Trade Center Los Angeles
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงช่วงท้ายของบ้านสีขาวประจำวันนี้แล้วล่ะค่ะเรื่องราวจริงๆแล้วเรื่องของการทำบุญเรื่องของธรรมะยังมีอีกเยอะทีเดียวละค่ะยังไงแล้วก็ต้องกราบนิมนต์พระอาจารย์มาอีกแน่นอนนะคุณผู้ชมค่ะและถ้าคุณมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องราวของทางพุทธศาสนาที่อาจจะยังไม่เข้าใจถ่องแท้เหมือนตัวดิฉันเองก็ส่งจดหมายมาเดี๋ยวเราในสักครู่หนึ่งเราจะมีอีเมล address แล้วก็โทรศัพท์ให้นะคะ มาถึงพระอาจารย์ขาในช่วงท้ายอย่างที่บอกแล้วคนเราปัจจุบันตกงานเยอะบางคนกิจการไม่ดีเกิดทุกข์เนี่ยค่ะพระอาจารย์ขาจะดับทุกข์ จากใจได้ยังไงคะ
คือความทุกข์เนี่ยมันเป็นผล การจะแก้เราต้องแก้ที่เหตุ แต่ก็เราส่วนมากเราจะไปแก้ที่ผล เช่นอย่างไฟในแสงสว่างเนี่ย เล่าให้ฟังอยู่ยายแก่คนหนึ่ง เขามาอยู่กับลูกอยู่ที่กรุงเทพสมัยก่อนไม่มีไฟบ้านนอก
ค่ะ
ก็เลยก็มาพอตอนก็ให้หลอดไฟหลอดหนึ่งเอาไว้พอจะดับไฟก็ไปเป่า ก็พยายามไปเป่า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 บังเอิญยายคนนั้นก็ทานหมากอยู่
ค่ะ
ก็เป่าเป่าปรากฏว่ามันไปเคลือบเลยบอกคอยยังชั่วหน่อย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปว่า ลูกก็เอ้ยไฟของเองเนี่ยมันดับยากเหลือเกินเป็นชั่วโมงไฟเราปั๊บดับแล้ว ก็เลยลูกก็บอกแม่ ลองดูแต่หนูดับแล้วเมื่อเสวิตไฟปุ๊บมันก็ดับแล้วคือไปดับที่เหตุ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือหลักเกณฑ์ต่างๆเราพยายามดูเหตุว่าเหตุมันมาจากไหนเราไปแก้ตรงนั้น
ค่ะ
ถ้า เหตุจริงๆเราก็คือตามหลักของพุทธศาสนานี่ท่านพูดเอาง่ายๆสั้นๆว่า คือคำว่าความอยากตัวนี้ แต่พอพูดถึงความอยากคงจะมองว่าเอ๊ะนี่ไม่ให้อยากเลยเหรอ
ค่ะ
แต่ความเป็นจริงหลักพุทธศาสนานี่ท่านไม่ห้ามไม่ให้อยาก แต่ท่านจะใช้คำว่าพยายามบริหารความอยากของตัวเองให้เป็นนะ
ค่ะ
บริหารอย่างไงครูเมื่อคุณอยากแล้วเนี่ยสามารถมาสนองความอยากได้ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ยเราทำยังไงวิธีแก้ยังไงยกตัวมันตกงานมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยถามว่าแล้วเราทุกข์ในความทุกข์ช่วยให้มีเงินเพิ่มไหม ปัญหาหมดไหม ไม่การแก้ปัญหาไม่ใช่แก้ที่ตัวความที่ทุกข์ใจเราแก้ด้วยสติปัญญา
ค่ะ
แต่อยากให้เราแยกให้เป็นว่าสติปัญญากับความทุกข์เนี่ยมันต้องแยกคนละส่วนอย่าผสมกัน
ค่ะ
แต่คนเข้าใจว่าการแก้ปัญหาคือต้องไปแก้ด้วยความทุกข์ใช่ไหม
ค่ะ
พอความทุกข์มาสติปัญญามันก็หลบหลังแล้ว
ค่ะ
เพราะเรื่องนี้ต้องคุยยาว
<chuckles> ค่ะ
ต้องคุยยาวต้องมีวิธีแก้อย่างไงแต่พูดวันนี้ไม่ได้เป็นบอกว่า ทุกอย่างมีทุกคนมีทุก
ขึ้นอยู่กับใจอีกใช่ไหมคะถ้าเผื่อว่าใจเราทุกข์
แต่เรา อาใจทุกได้ทุกตัวนั้นน่ะมันเป็นผล
ค่ะ
แต่เราจะต้องหาวิธีแก้เหตุนั้นต้องมีอธิบายยาว
คุณที่อยู่ในแคลิฟอร์เนียค่ะไปกราบพระอาจารย์ได้เลยนะคะเพราะว่าท่านจะ จำวัดอยู่ที่วัดป่าธรรมชาติเมืองลาพวนเต้ค่ะก็ไปสนทนาธรรมได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดับทุกข์แล้วก็ไปทำบุญกันด้วยนะคะมาอีกงานหนึ่งค่ะพระอาจารย์ขา เพราะว่าเวลาเราน้อยมากทีเดียวงาน100 ปีสมเด็จพระญาณสังวรพระ ในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ100 พรรษาในวันที่3 ตุลาคมนี้ก็จะมีงานบวชปฏิบัติธรรมกัน ค่ะพระอาจารย์คะพูดสักนิดหนึ่งนะคะเฉลิมพระเกียรติในวันที่ 20-22 กันยายนนี้ค่ะ
คืออันนี้พวกเราชาวไทยก็น่าภาคภูมิใจ ว่าเป็นสมเด็จสังฆราชเป็นพระองค์แรกที่พระองค์มีพระชนมายุยืนนานที่สุดคือถึง100พระชันษาเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะทางเมืองรัฐบาลไทยก็จะจัดเป็นกรณีพิเศษที่ถวายพระองค์ท่านและทางอเมริกาก็คณะสงฆ์ก็จะจัดกันขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะมีทุกวัดได้จัดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็วัดป่าธรรมชาติก็จะจัดขึ้นมาคือให้บวชปฏิบัติธรรม ในวันที่20 21 20 20
3 วัน 20 ถึง 22 ค่ะ
20 ถึง 22 นี้อันนี้คือบทปฏิบัติก็ตั้งใจว่าอยากให้บวชได้คือ101คนเกินพระชนมายุ100นี่ก็ตั้งใจงานอันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ไปสมัครบวชได้เพื่อถวายเป็นพระกุศลของท่านและประการหนึ่งก็คือเมื่อพระองค์มีอายุยืนถึง100พรรษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ตั้งใจจะขอพรจากท่านด้วยละให้เรามีอายุ100เหมือนท่านนะ
ค่ะ สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชค่ะทรงเจริญพระชนมายุครบ100พรรษานะคะคุณผู้ชมค่ะอีกงานหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะมาถึงเรื่องราวของร่วมเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคี9วัดเนี่ยนะคะมีวัดอะไรบ้างอยู่หน้าจอทีเดียวเริ่มจาก ทอดพระป่าสามัคคี9วัดค่ะอาทิตย์ที่10พฤศจิกายนตอนนี้เต็มหรือยังก็ไม่ทราบนะคะเพราะว่าหลังจากที่วันนั้นก็คุยแล้วนะคะพระอาจารย์ทั้งหมดจะมี 5-6 คันเยอะทีเดียวละค่ะก็ไปสอบถามรายละเอียดกันได้ที่วัดป่าธรรมชาติหรือที่ออฟฟิศของบ้านสีขาวก็ได้พูดคร่าวๆค่ะเราจะไปทอดกันที่วัดไทยลอสแอนเจลิสวัดพุทธนิมิตรวัดพระธรรมกายนะคะวัดพุทธปัญญาวัดภูริทัศน์วัดสุทาวาสวัดพุทธเมตตาธรรมวัดพระธาตุดอยสุเทพหรือวัดพุทธิโนฮิลเนี่ยแหละค่ะตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะแล้วก็วัดที่9คือวัดโพธิวารีรังสฤษดิ์ค่ะติดต่อสอบถามได้ที่วัดป่าธรรมชาติเมืองลาพลเต้คุณผู้ชมค่ะเวลาเราใกล้หมดแล้วล่ะค่ะ ทอดกฐินอ้อแล้วก็งานอีกงานหนึ่งก็คือนี่แหละที่ฉันย้ำก็คือวันที่3พฤศจิกายนศกนี้ค่ะเริ่มตั้งแต่9โมงเช้านะคะก็เป็นงานยิ่งใหญ่ทีเดียวงานกฐินพระราชทานค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะณวัดป่าธรรมชาติเมืองลาพวนเต้วันอาทิตย์ที่3ประธานถวายผ้าพระกฐินก็คือท่านกงสุลใหญ่ประจำนครลอสแอนเจลิสคุณเกษดากตเวทินค่ะประธานจัดงานอุบาสิกาชีกฤษณาสังสุวรรณค่ะและประธานพระป่าบริวารผ้าพระกฐินนายแพทย์บุญศักดิ์คุณปานจิตปกป้องเกียรติสอบถามรายละเอียดกันได้แล้วก็ร่วมมาทำบุญกันด้วยนะคะวันอาทิตย์ที่3พฤศจิกายนศกนี้ค่ะวันนี้เวลาของบ้านสีขาวหมดแล้วล่ะค่ะผู้ชมค่ะต้องกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ และก็ดิฉันต้องล่ำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้รีรันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะวันอังคารที่10ไม่ใช่วันอังคารที่10วันอังคารเวลา 10 โมงเช้าดิฉันเผลอไปกันใหญ่เลยวันอังคารนะคะเวลา 10 โมงเช้าแล้วก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดอ้อดิฉันลืมขอบคุณวันนี้ขอบคุณมากๆทีเดียวละค่ะกับเสื้อสวยๆวันนี้เป็นชุดไทยทั้งชุดทีเดียวกับห้องเสื้อเดอะภูเขาบายยาย่านะคะวันนี้มีหลายสีด้วยวันนี้มาล็อตใหม่ทีเดียวทั้งเครื่องประดับนี้ด้วยล่ะค่ะอยู่บนถนนฮอลลีวูดรัฐแคลิฟอร์เนียติดห้องอาหารเครื่องเทศแล้วก็ร้านทำผมครูอูจุฬาวันนี้ดิฉันต้องล่ำลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ